พี่สมนึกเฮ้ยอย่านะพี่สมนึกพี่สมนึกอย่า
หนีอะไรมาเหรอ
ก็ผีดูดเลือดนะสิ
งั้นก็อย่าหนีสิ
อย่าค่ะพี่สมนึกอย่าฆ่าคุณกวินนะคะนี่คุณกวินของพี่สมนึกไงคะ โอ๊ย โอ๊ย
พี่กวินของไอติมต่างหาก
เออหนีเสือป่าจระเข้
ไอติมช่วยคุณกวินด้วยนะ
ไอติมก็เป็นผีดูดเลือดเหมือนกัน
เฮ้ย
งั้นคุณนิดาช่วยเอง
เฮ้ย
พี่กวินของไอติม
เอาไงดีเนี่ย
น้องกวินของคุณนิดา
คิดออกยังคุณ พี่กวินของสมนึก โอ้ย
ลองกลั้นหายใจดู เขาบอกว่าจะทำให้ผีมองไม่เห็น
นั่นมันผีจีนคุณ
ลองดูเถอะนะ
พี่กวิน น้องกวิน พี่กวิน
ได้ผลจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเรา ฝนกับกฤษอะ
นี่มันห้องไอติมนี่หว่า
เอา
โอ้ย
แล้วคุณพาฉันวิ่งมาที่ห้องไอติมทำไมเนี่ย
ผมจะไปรู้ได้ไงอะคุณก็รีบวิ่งมากลัวคุณจะกั้นหายใจไม่ไหวอะดิ เฮ้ย โอ้ย
จะมาห้องไอติมก็ไม่บอก หายไปไหนแล้ว
คุณ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
งั้น เรามาจับผีกัน เฮ้ย โอ้ พี่ขอโทษนะไอติม พี่กลั้นหายใจไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ
ปล่อยคุณไอติมเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นน้องฝน
ฝน สามอย่าทำอะไรฝนนะ มันผิดกฎหมายนะ
เพื่อคุณไอติม ผิดกฎหมายผมก็ยอม
สาม
คุณไอติม
ฟ้า
ถ้ากลั้นหายใจ น้ำฝนตาย ปล่อยคุณไอติมเดี๋ยวนี้
สาม อย่าทำอะไรฝนนะใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึงสามนะ แล้วพี่จะเอากระเทียมออกจากคอไอติมเรามาแลกเปลี่ยนตัวประกันกัน
ตกลง
หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วฟ้า
ฝน
คุณไอติมผมมาช่วยแล้ว
ฝนตื่นสิฝนฝนเป็นไรไหมอะ ฝน
พี่ฟ้า
โอ๊ย เป็นไรไหมอะโถฝน ฝน
ฟ้า
ฝนอย่าตายนะฝน
ฟ้าไปเร็วฟ้า
ฝน
ฟ้าไป
ฝน สาม ปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยฉันจะไปช่วยฝนคุณปล่อยฉัน
ผมไม่ปล่อย คุณไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนอะ
ฉันไม่กลัวฉันจะไปช่วยน้องคุณปล่อยฉัน
เราช่วยฝนไม่ทันแล้วฟ้า คืนคุณออกไปตอนเนี้ย คุณต้องกลายเป็นผีแน่ๆ
เป็นผีกับฝนก็ยังจะดีสักกว่า ถ้าฉันไม่มีน้องฉันก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง คุณปล่อยฉันสิปล่อยปล่อย
แล้วถ้าคุณเป็นอะไรไปแล้วผมจะอยู่ยังไงอะ
คุณ
คือ ถ้าคุณไม่อยู่อ่ะ แล้วใครจะชงกาแฟ ขายให้ผมกินทุกเช้าล่ะ เฮ้ย นี่ แกกลายเป็นผีดูดเลือดเหรอฮะไอ้กิจฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด โอ้ยไม่ใช่ผี
เอ้าแล้วนายแต่งตัวแบบ
อ๋อนี่ก็ปลอมตัวเป็นผีไงให้พวกมันเข้าใจว่าเป็นพวกเดียวกันโธ่เอ๊ะดูนี่ เอ๊ะ โธ่เป็นไงผมฉลาดไหมล่ะ
คิดได้แบบเนี้ย มีคนเดียวจริงๆนะ
แน่นอน แต่ไม่ใช่แค่นี้นะครับผมยังเตรียมทางหนีไปตึกข้างๆไว้สำหรับทุกคนแล้ว แน่ นี่ครับผม
เฮ้ย ฉลาดจังเลยอะกฤษ
แน่นอน
แกยังไม่ได้ผูกปมอีกด้านนึงไว้กับระเบียงอะเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย โอ้ยพี่ทำไมฉลาดเนี่ยทำไมไม่บอกผมแต่แรกอะ
กฤษ คุณกวิน
เดี๋ยวก่อนนะฟ้า ผมกำลังแก้ปัญหาให้กับคนฉลาดแถวนี้อยู่
นิ้วไส้จะขาดแล้ว